เริ่มต้นเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ ป้าย ที่ผมเอาไปติดบิลบอร์ดที่ผมขึ้น ท่านปลดป้ายผมได้ท่านปิดบังความรู้ได้ นะ ปิดอย่างนี้ปิดไปครับ แต่ท่านปิด ความรู้ประชาชนสิ่งที่ผมจะบอกเขาไม่ได้ ผมฟังท่านมาเยอะแล้วบรรดาผู้สมัครผู้ว่ากทม ผมรู้ว่าคุณเบอร์อะไร แต่คุณพูดน้อยหน่อย คุณพูดบนเวทีคุณพูดบนทีวีคุณที่วิทยุคุณพูดบนหลังคารถ คนกทมฟังคุณมาเยอะแล้ววันนี้คุณช่วยฟังคนกทมผ่านชูวิทย์หน่อย ไอ้รถหาเสียงที่คุณเที่ยวเป่าประกาศว่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรเช้าประกาศวันอาทิตย์เขาจะพักผ่อน คุณก็ไปเที่ยวประกาศตามตอกซอกซอย มันอาจจะสนุกของคุณแต่ชาวบ้านเขาไม่สนุกแล้วเบอร์ของคุณเนี่ยมันเข้าไปในโสตประสาทส่วนลึกเขาแล้ว เขารู้ว่าเขาเบอร์อะไรคุณเบอร์อะไรคุณไม่ต้องห่วง ประการที่สอง ที่คนกรุงเทพอยากจะบอกคุณเอาป้ายผมเก็บใช่ไหม คุณเอาป้ายผมเก็บไป ผมก็อยากจะแสดงให้คุณดู ว่าถ้าคุณทำงานจริง คุณไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้หรอก
อ๋อปทุม
ป้ายหาเสียงคุณมันทำร้ายคนกรุงเทพอย่างไร
แต่ว่า
ประการแรก
ครับผมครับ
อันนี้ปากซอย คุณติดป้ายแบบนี้เขาขับรถออกมาเขาต้องมองขวา รถชนกันหลายทีแล้วเพราะว่าคุณเอาป้ายบังปากซอยเนี่ย คุณเห็นไหม ที่ผมยืนอยู่เนี่ยปากซอยแล้วพอคุณปิดอย่างเงี้ยรถออกมาจาก ซอยมาปากซอยต้องมองทางอะไรทางขวา เมื่อมองทางขวาคุณไปติดป้ายปากซอย เขาก็มองไม่เห็นคุณปิดทางซ้ายสิครับ ประการที่สอง เมื่อป้ายคุณบังทัศนวิสัยปากซอยรถชนกันเป็นประจำ อันนี้มันเขตโรงเรียนนะครับ มันป้ายโรงเรียน คุณนี่หาที่ติดป้ายไม่ได้เหรอคุณต้องไปติดป้ายโรงเรียน อันที่สามนี่ ฝากถึงท่านปลัดท่านเทศกิจ บรรดากกต.ทั้งหลาย พี่ทวีศักดิ์ตู้จินดา พลตำรวจโททวีศักดิ์ตู้จินดาผมรู้จักดีท่านมีความรู้ความสามารถผมเรียกท่านว่าพี่ตู้ สั่งปลัดหน่อยเก็บทีเธอไอ้ป้ายปีใหม่เนี่ยมันสงกรานต์แล้ว ยังติดอยู่เลย แล้วดูสิครับเขียนอยู่นั่นนะว่าขยะหน้าบ้านเก็บทั้งวันก็นี่เอาขยะมาวางอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละครับ คนเป็นจะเป็นผู้ว่ากทมต้องมีวิสัยทัศน์ ไม่ใช่ไปทำให้บ้านเมืองโลกลุงลังหนักไปกับเก่า และนี่อะไรกลางโซกลางเกาะกลางเอาซะด้วยนะเนี่ยเล่นนะกลางเกาะกลางวางขวางไว้อย่างเงี้ยมันสะอาดหรือเปล่า เสร็จยังไม่จบฮะเอาให้พอนี่ป้ายคนข้ามนะ คนข้ามถนนก็ปิดบังเขาสรุปแล้วท่านเนี่ยประทำเป็นผู้ว่ากทมหรือคุณจะทำให้คนกรุงเทพเขาเดือดร้อน อันนี้หนักใหญ่เลยครับฝากเทศกิจ ทั้งมอเตอร์ไซค์จอดฟุตบาททั้งป้ายขายคอนโด ผมเห็นมาเยอะแล้วนะฮะเอาป้ายผมออกคุณปิดตาผมไปเถอะครับคุณปิดความรู้ประชาชน คุณปิดปากผมไม่ได้ แล้วคุณเอาป้ายผมออกแล้วนี่ป้ายอะไรป้ายขายคอนโดป้ายลดราคาป้ายเปิดตัวป้ายงานนิทรรศการมหกรรมยิ่งใหญ่เซลล์ทั้งปีเซลล์ทั้งชาติแล้วมอเตอร์ไซค์ที่จอดบนฟุตบาทเนี่ยตกลงทางเดินมันอยู่ไหน อย่าหาว่าผมหาเรื่อง ยังไม่จบ อันนี้ ป้ายจอดรถป้ายจอดเวลาไหนเวลาไหนท่านก็ไปติดป้ายบังอันนี้ ต้นไม้คุณก็ไปติดไว้กว่าจะเลือกตั้งต้นไม้ตายหมดพอดีอันนี้มีอีกปิดป้ายซอย อันนี้เลอะเทอะ อันนี้มาจากไหน ป้ายผู้ว่ากทมมาติดผมถามคุณจริงๆเถอะ คุณคิดว่าคนกรุงเทพเขาไม่รู้เหรอที่คุณมารณรงค์เนี่ยคุณติดยิ่งติดยิ่งเลอะเทอะอันนี้ใครขออนุญาตหรือเปล่าป้ายเนี้ย แล้วคุณเขียนว่าตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกประชาชนเดี๋ยวคุณดูว่าจะผาสุกหรือเปล่าเดี๋ยวคุณดูเรื่องโรงพักยังไม่จบเสร็จอันนี้คุณขออนุญาตหรือเปล่าผมอยากรู้ป้ายอะไรบนหลังคาเนี่ย ผมเรียนให้ทราบนะ เรื่องของกทมเนี่ยยังไม่จบฮะเดี๋ยวผมมีอีกวันนี้ความดันขึ้นอาจจะพูดติดติดขัดขัด ป้ายบนหลังคาป้ายบนอาคารไม่ได้ขออนุญาตสักที่ฮะ ดังนั้นผมอยากจะให้ฟังเสียงคนกทมที่เขาบอกคุณว่าเขาเบื่ออะไร ประเด็นถัดไปสิ่งที่คุณไม่เคยพูดหรือคุณพูดน้อยมากของผู้สมัครผู้ว่าคือปัญหาคอร์รัปชันกทมนี่แหละครับตัวดีกทมเลยครับนี่มีปัญหาคอร์รัปชันมาก ไอ้ที่ผมอยากจะพูดอยากจะให้ชัดเจน เรื่องคอร์รัปชันก็เพราะว่าผมสงสัยว่าไอ้บริษัท กรุงเทพธนาคมเนี่ย มันเป็นบริษัทอะไรมันเป็นซูเปอร์แมนเหรอมันทำงานทุกอย่างที่รับกทมกี่โคเจ็กไม่ได้หัวประมูลอย่างนี้เขาเรียกว่าเลี่ยงประมูล ไม่เคยประมูลครับกทมไม่เคยประมูลให้กรุงเทพธนาคมทำคนเดียวไอ้บริษัทกรุงเทพธนาคมนี่มีความเชี่ยวชาญอะไรมันทำทั้งขยะได้ทำทั้ง BTS ได้แล้วถ้ากทมให้กรุงเทพธนาคมทำ แล้วธนาคมไปจ้าง BTS ทำสรุปแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ได้ประมูลความโปร่งใสมันก็ไม่มี ลุงลง กรุงเทพธนาคมคือใครบริษัทมีผู้เชี่ยวชาญกี่คนมีคนทำงานกี่คนแล้วทำไมถึงไม่เคยเปิดประมูลเลยสักครั้งเดียวเพราะกรุงเทพธนาคมทันมันหมดตั้งแต่ตะปูยัน BTS ยังไม่จบฮะเรื่องอุโมงค์ไอ้อุโมงค์ส่งน้ำเนี่ยคุณส่งงานหรือยังผมอยากรู้ว่าอุโมงค์ส่งน้ำเนี่ยวินาทีหนึ่งเนี่ยมีประสิทธิภาพในการส่งน้ำเท่าไหร่คุณเคยเปิดเผยไหมอุโมงค์ส่งน้ำเนี่ยส่งไปกี่ครั้งกี่รอบรับเหมามาเปิดมาเมื่อไหร่ส่งจากพระราม 9ไปที่คลองเตยได้เท่าไหร่ผมอยากรู้คนกรุงเทพอยากรู้ทำไมคุณไม่พูดผู้สมัคร เสร็จยังไม่จบฮะก่อนจะปิดยุบผู้ว่า จะลาออกจัดทัวร์เที่ยวกันทั้งผอ.เขตผู้ช่วยเขตหัวหน้าเขตหัวหน้าผอ.สำนักเอากันให้ครบฮะ อาหารอร่อยบินสนุกช้อปปิ้งกระจายยังไม่จบฮะ14 มีนาเนี่ยคุณนัดไว้แล้วว่าแพ็คกระเป๋ากำลังจะไปอีกคุณจัดทัวร์เอาการบังหน้าโดยการฝึกอบรม เสียเงินเสียทองเพราะไอการฝึกอบรมไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวก่อนไปไหนฮะเกาหลีไปญี่ปุ่นเที่ยวนี้นัดและแพ็คกระเป๋าเตรียมไปฮ่องกง ยังไม่จบฮะเทศกิจผมอยากรู้ว่าเทศกิจทำอะไรครับตั้งแต่เทศกิจตั้งมาสมัยผู้ว่าจำลองยันปัจจุบันฟุตบาทยิ่งมากขึ้นมากขึ้นไว้ด้วยหาบเล่แผงลอย ฟุตบาทนี่ไว้ให้เทศกิจหากินใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นพูดตรงๆเลยดีกว่าเพราะผมยังไม่รู้เลยว่าเทศกิจเนี่ยมีประโยชน์อะไร หลังจากนั้นแล้วผมอยากให้คุณดูเรื่องที่สำคัญที่สุดของคอร์รัปชัน ข้างนอกสุขใส ข้างในเป็นโพรงคุณดูกทมทำ ตึกนี้ผมจะบรรยายประวัติให้ฟังคนอื่นบรรยายประวัติไม่ถูก สมัยที่สร้างเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยผู้ว่ากฤษดา ผู้ว่ากฤษดา1ผู้ว่าพิจิตร2ผู้ว่าสมัคร3ผู้ว่าอภิรักษ์4ผู้ว่าสุขุมพันธ์5 5สมัยเอา5คูณ4 5 4 20สร้างข้างนอกดูดีนะหลอกชาวบ้านเขานะ ตัวเองเป็นคนอนุญาตให้คนสร้างอาคารสร้างตึก แต่บ้านตัวเองเหมือนโรงพักแป๊บเลย ดูข้างในฮะ ดูข้างใน ดูสภาพข้างในดูข้างในฮะและดูข้างใน อย่างนี้สร้าง20 ปีเอกชนเขาเรียกว่าเจ๊ง ยังไม่นับนิ้วมือว่าปลัดกี่คนนะ นี่เอาเฉพาะผู้ว่าก็5ผู้ว่าแล้วยังไม่ได้คุยถึงปลัดนะ ทำอะไรอยู่เอาป้ายผมออกเนี่ย คุณทำได้ไอ้อย่างนี้ทำไมคุณทำไม่ได้20 ปี การคอร์รัปชันของประเทศไทยไม่จบลงแล้วครับผมเนี่ยมา ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่เสร็จในสมัยผมไม่เสร็จในอายุผมไม่เป็นไร เอาไปครับ ผมจะแจกท่าน เอาไปตั้งไว้ที่หัวนอนเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงาน เดี๋ยว เอาไปตั้งครับเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงานเอาไปตั้งที่หัวนอนเอาไปตั้งที่โครงการเอาไปตั้งที่ติดที่กระเป๋าเอาให้ลูกเอาให้หลานเอาให้เมีย เอาให้เพื่อนเอาให้ข้าราชการ ผมมาที่สภานี่ผมก็เอามาแจกแจกใครอะแจกบรรดานักการเมืองทั้งหลาย หลักการของผมก็คือผมจะทำความรู้ผมก็จะต่อสู้เรื่องนี้ท่านปิดผมปิดไปผมก็จะพูดไปผมก็จะแจกไปอันนี้ผมทำมา100,000 อัน ผมเอามา500เอามาแจกพวกท่าน อันละ15 บาทไม่เป็นไรหรอกครับผมเผาเงินผมชอบ stop หยุด หยุด หยุดหยุด หยุดคอร์รัปชันครับ เอาไปเถอะครับหยุดนะ หยุด แจก เอาไปเถอะครับ ท่านรับไปครับของท่านเนี่ยท่านรับหน่อยครับ ผมจะไปแจกให้ประชาชนผมจะเดินแจกตลาดสดตลาดนัดยังไม่จบคุณอยากให้ผมแฉเรื่องกทมผมพูดได้ทั้งวันทั้งคืน เสื้อ แจกอีก จะสู้กับผมเหรอเอาเลย เพราะมันไม่จบง่ายๆไม่ได้หมายความว่าเอาป้ายผมออกแล้วผมจะยอมแพ้ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับ แล้วมันหน้าด้านนะมันหน้าด้านยังไง มันไม่จบเอาง่ายๆฮะเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย แบนเนอร์เอาสิผมไปติดที่วินมอเตอร์ไซค์จะทำอะไรผมเอาให้พอ เอาวันนี้อาจัดเต็ม มาร่วมต่อสู้กับผมนะเอา มาร่วมต่อสู้ผมมีทั้งแบนเนอร์มีทั้งป้ายติดหน้าอกคุณเอาโปสเตอร์ผมลงไม่เป็นไรเรื่องเล็ก 2,000 ป้าย ป้ายละ300 2,000 600,000 ป้ายบิลบอร์ดเอาผมลงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แบนเนอร์ผมสั่งอีก10,000 ชิ้น แจกอีกอะ แจกไป เอาดิ ยังไม่จบ ยังไม่จบ นี่สติกเกอร์มีอีกเอาอีกเอาให้พอ จะทำอะไรผม และไอ้ที่คุณทำเลอะเลอะเทอะเทอะทั้งหลายปิดใต้จราจรปิดอะไรเนี่ยทำไมคุณไม่ดูนี่แหละครับประเทศไทยแต่คุณอย่ายอมแพ้นี่คือการต่อสู้ทางคอร์รัปชันกับผมนะครับเมื่อกี้ผมบอกน้ำท่วมยังไม่จบครับกทมน้ำท่วมครั้งที่แล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนคุณให้ 5,000 รัฐบาลให้ 5,000 ถ้าเกิดที่บ้านน้ำท่วมผู้สื่อข่าวคงจำได้ได้ 20,000 ซ่อมบ้าน ทำไมข้าราชการกทมทุกคนได้ 10,000 บาท ได้ค่าอะไรฮะน้ำไม่ท่วมก็ได้ด้วย เอ๊ะบางรักนี่น้ำท่วมหรือเปล่าปทุมวันนี่น้ำท่วมเหรอ ราชเทวีน้ำท่วมหรือเปล่าทำไมข้าราชการกทมทุกคนได้ 10,000 บาทผมอยากรู้ ทั้งที่น้ำไม่ท่วมน้ำท่วมน้ำไม่ท่วมเป็นข้าราชการกทมได้รับ 10,000 บาททุกคน ทำไมทำได้ทำไมให้ได้ ประเด็นต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าไอ้บรรดาผู้สมัครผู้ว่ากทมควรจะบอกในสิ่งที่คนกรุงเทพเขาอยากรู้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณอยากบอก ดังนั้น เหลืออาทิตย์สุดท้ายเนี่ยทำตัวใหม่ ปัญหาคอร์รัปชันคือปัญหาใหญ่กทม2เมื่อไหร่จะเสร็จพูดออกมาชัดๆเสร็จสมัยคุณใช่ไหม หรือจะสมัยไหนเพราะมันมา5 สมัยแล้ว อุโมงค์ส่งน้ำมายังไง เทศกิจทำอะไร และไอ้ที่จัดทัวร์ไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยจัดทำไมไปแล้วได้อะไร ไอ้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยผมอยากรู้ ยังไม่จบไหมเริ่มต้นสร้างสมัยผู้ว่าพิจิตร เขื่อนเจ้าพระยาคุณฟังดีๆนะเขื่อนเปรียบเหมือนรั้วบ้านคุณนะ สร้าง4 สมัย พิจิตร สมัครอภิรักษ์สุขุมพันธ์4 คูณ 4 16 ปีสร้างไม่เสร็จ สร้างไม่เสร็จยังไม่เป็นไร เมื่อสร้างไม่เสร็จคุณก็กันน้ำจากเจ้าพระยาไม่ได้ ไอ้สร้างไม่เสร็จนี่คุณไปเติมความสูงของเขื่อนอีกเนี่ยมันหมายความว่ายังไง คุณใช้งบอีกเท่าไหร่ในการไปเติมความสูงให้มันสูงขึ้นอีก50 เซนเนี่ยคุณทำไปทำไมในเมื่อคุณทำเขื่อนรอบรั้วบ้านคุณเนี่ยยังทำไม่ได้เลยแต่คุณไปเติมความสูงอีกยังไม่เสร็จแต่ยังไปเติมความสูงอีกอย่างนี้ก็มีความหมายเดียวกันก็คือใช้ภาษีใช้งบ เปลืองภาษีผมเปลืองเงินผมทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดเมื่ออยากจะพูดปัญหาคอร์รัปชันผมอยากให้ผู้ว่ากทมไปเน้นเรื่องคอร์รัปชัน แล้วอันสุดท้ายที่คนกรุงเทพอยากบอกคุณไม่ใช่ Google อย่าเสือกรู้ทุกอย่าง เพราะทุกอย่างที่คุณไปถามผู้ว่ากทมผู้สมัครผู้ว่ากทมรู้หมดอย่างกับมันเป็น Google สรุปแล้วคุณไม่ใช่ Google คุณก็ยอมรับได้ว่าคุณทำไม่ได้อันนี้ผมคงจะไม่สำเร็จ ยกตัวอย่างปัญหาจราจรคุณอย่าดูถูกภูมิปัญญาของคนกรุงเทพ ดังนั้นคนกรุงเทพอยากจะบอกคุณในเรื่องราวที่ผมพูดนี่แหละครับ เพราะฟังคุณมาเยอะแล้ว คอร์รัปชันตัวนี้ยังไม่จบฮะ ถ้าเรื่องโรงพัก ผมไม่อยากจะพูดแล้วแต่ผมมีประเด็นอยู่ในนี้ เป็นเรื่องสำคัญที่ใช้ตอบโต้ คนทุกคนเดี๋ยวฝากบอกนะเขารู้ว่าคุณเบอร์อะไร มีคนเดียวที่ไม่รู้ฮะคือสารวัตรเฉลิม เพราะเขาบอกคุณพงศพัฒน์เบอร์ 4เอ้าเขาไม่รู้คนเดียวนะคนอื่นเขารู้หมดเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์บอกเลือกเบอร์ 4เรียนให้ทราบในสิ่งที่คนกรุงเทพอยากบอกนะครับ แล้วก็ข้อมูลของ เรื่องโรงพัก มันชัดเจน ตอบโต้กันไปก็เป็นประเด็นการเมือง ผมไม่ได้มาเล่นการเมืองนะ ผมมาทำงานให้ท่านผมไม่มีพวกนะ คุณจะสังเกตได้ว่าไม่มีใครก็เอาผม เพราะผม อยู่ฝั่งไหน ผมจำเป็นต้องเป็นพวกเขาด้วยหรือครับผมต้องเป็นต้องพูดปิดบังไอ้สิ่งที่ผมมาพูดเรื่องโรงพัก396ที่ผมเปิดอภิปราย คนก็เอาไปใช้ประโยชน์แต่ผมมาทำเพื่อบ้านเมืองฮะอย่างกทมเนี่ยถ้าอยากให้ผมพูดผมบอกแล้วนะไล่เรียงมาเลยครับ คนไหนหน้าไหนช่วยบอกที แล้วคุณตอบปัญหาให้ได้ในสิ่งที่ผมถามว่าเขื่อนทำไมคุณเพิ่มความสูงทัวร์คุณไปจัดเที่ยวทำไมอุโมงค์คุณส่งมอบหรือยังกทม2 20 ปีเมื่อไหร่จะเสร็จเทศกิจทำอะไร ปัญหาต่างๆเหล่านี้เยอะแยะ แต่ผู้สมัครก็พูดในสิ่งที่เขาอยากพูดฮะ ไม่ได้พูดในสิ่งที่คนกรุงเทพอยากรู้เลยครับ เดี๋ยวฝากบอกนะเขารู้ว่าคุณเบอร์อะไร มีคนเดียวที่ไม่รู้ฮะคือสารวัตรเฉลิม เพราะเขาบอกคุณพงศพัฒน์เบอร์ 4เอ้าเขาไม่รู้คนเดียวนะคนอื่นเขารู้หมดเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์บอกเลือกเบอร์ 4ผมขอให้ทราบว่าผมทำงานให้ท่าน นะครับผมไม่มีฝั่งไม่มีพวก ดังนั้นผมขอจบการแถลงข่าวเท่านี้ขอขอบคุณครับ ได้ยัง รับหน่อย